ตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทิกายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจตโรธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง
นี่สุดยอดสาธุ
ตั้งบทด้วยกันเลยเดี๋ยวบทด้วยบอกเลยบอกหลวงพ่อหน้าคู่
เอาปะล่ะ
ไม่เอา
เออ ยาวจังค้าอะไรคือยาวอ๋อบทอันนี้กรวดน้ำหรือเปล่าครับ
มันก็จะมีสั้นๆไงถ้าเป็นสั้นๆแบบเวลาเขาบิณฑบาตถ้าให้พรเขาจะให้สั้นๆอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนี่ก็จะสั้นตัดหน่อย
อื ม
เราจะตัด
ถ้าบวชด้วยกันจริงๆได้ไหมคะเออไม่ได้ครับไม่ได้
เขาไม่เคยบวช
ไม่ได้ครับ
ปาราชิกตั้งแต่วันแรกเลยถ้าบวชด้วยกันบวชคู่ก็ปาราชิกตั้งแต่วันแรกจบ
เดี๋ยว สรุปวันไหนสรุปบวชวันไหนเป็น11 12ครับ11 12ครับ วันที่8ก็ทหารครับ เตรียมเลยพี่แพรรี่
อ่ะแล้ว11ทำอะไรอ่ะ
11ก็มีงานเขาเรียกว่าดนตรีตอนเย็นครับ
โอเคแต่เขาอาจจะไปเช้านะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนเช้าวันที่12อ่ะพี่แพรรี่มันเขาเอาช้างมาด้วยครับ
อ่ะก็แล้วแต่เขาเลยให้ญาติพี่น้องเขาจัดเขาอยากจัดอะไรให้เราก็ให้เขาจัด
พี่แพร ฟอร์ดไม่เคยอ่ะไม่ฟอร์ดไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้เลยนะงานอะไรอย่างเงี้ยพี่แพรรี่จริงๆฟอร์ดพูดตรงๆเลย ไม่รู้เรื่องเลยวิธีการอะไรเงี้ยฟอร์ดเคยแต่ไปงานเขาแต่ไม่รู้
ไม่เดี๋ยวเขาแนะนำให้เราเองเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาก็แนะนำว่าทำแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นให้ผู้ใหญ่ก็แนะนำ
แล้วฟอร์ดต้องแจกซองพี่แพรรี่
ฮะ
ฟอร์ดต้องแจกซองพี่
ฮะ
ฟอร์ดต้องแจกซองพี่ แพรรี่ไหม
เออแจกมาเลย
เป็นซองใส
เออเออ เดี๋ยวใส่เดี๋ยวนับเหรียญก่อนเหรียญที่บ้านเยอะมาก
12แห่เข้าโบสถ์ใช่ครับใช่ครับ
กี่โมง
แล้ว ฟอร์ดก็ต้องต้อนรับแขกทั้งวันเลยใช่ไหมพี่แพรรี่ สมมุติว่าในหมู่บ้านนึงเนี่ยเขามาผมก็ต้องไปรอ
ได้เดี๋ยวเขาต้องอยู่ที่งานของมันน่ะตั้งแต่กี่โมงอ่ะเอากำหนดรายการมาให้ดีๆนะ
ได้ครับได้
วันที่12เริ่มตั้งแต่กี่โมงเดี๋ยวไปวันที่12
โอเคเลย
นัดพี่ก๊อฟก่อนพี่ก๊อฟไม่ว่างหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหถ้าไม่ว่าง
อะไรนะครับ
ต้องนัดพี่ก๊อฟตั้งแต่เนิ่นๆก่อน
อุ้ย มันส่งอะไรอ่ะ
ยังมีขอบคุณค่ะ
หรือตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นทำไม
ตื่นเต้นบวชไงตื่นเต้นมาก
เอองานใหญ่นะมีขี่ทรงขี่ช้างนะทุกคน <laughs> กูจะบ้า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
จริงๆ บอกว่าถ้าฟอร์ดไม่ขี่ช้างฟอร์ดขี่คอพี่แพรรี่ได้ไหม
หืม
<laughs> คือเคยเห็นไหมที่เขาให้ขี่กันอ่ะ
ที่อะไร
ขี่คอ
ได้ขี่คอ
ยอมไหมล่ะยอมไหมล่ะฟอร์ดถ้าฟอร์ดคออะ
บ้าไม่กี่คอฉันก็พากันล้มสิ
<laughs>
ก่อนมันไม่ตื่นทุกคน
เดือนมีนาเดือนเมษาครับ
เจ้าการ
11 12ใช่ครับ11 12ครับ รอทริปน่านเหรอครับอืมได้เลยเตรียมเลย
แสดงว่า โกนผมตั้งแต่วันที่11เหรอ
ฟอร์ดไม่รู้ครับพี่แพรรี่แต่ยัง ต้องเดี๋ยวถามแม่ก่อนแต่เราฟอร์ดรู้ว่า
รายละเอียดให้มันดีๆยังไงยังไง
ปกติเขาโกน11ใช่ไหมครับ
หืม
ปกติเขาโกน11ใช่ไหมครับถ้างานแบบนี้ ใช่แหละฟอร์ดก็น่าจะต้องโกน11
จัดที่ไหนอะจัดตรงบริเวณไหนอะ
จัดตรงที่บ้านเลยครับตรงสามหลังตรงนั้นแหละที่เราเคยไปไหว้ยายตอนนั้นนะครับ
ที่พอเหรอ
ก็กำลังทำครัวข้างหลังอยู่ครับ
มีที่เหรอ หรือว่ามันอาจจะมีตรงข้างหลังเขาไม่เห็น
แล้ว อ๋อไม่ครับตรงข้างๆที่จอดรถเกี่ยวข้าวอะครับสองคันอะสามคันอะ
จะกินก้ามปูให้เขาทุบ
อยากกินน่ะ
ใครเจ้าชู้ก็จะต้องแบบนี้
<laughs> อุ้ยจะมาหนีบฟอร์ดทำไมก่อนหนีบตัวเองเถอะ
ก้ามปูหนีบ
หนีบตัวเองเถอะ
ทุกคน
อุ้ย
โอ้ยมีขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
อะไร
แม่มา
แม่อะไร
แม่ติ๊ก
โอ้ คอนเทนต์ฉ่ำกันทุกวันนะ
เดี๋ยวนี้แหละ
เออ
ยังไม่มา แล้วก็ อะไรนะเมื่อกี้ว่าจะพูดว่าอะไรนะอ๋อไอ้ตรงรถเกี่ยวข้าวอะครับมันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่ ได้อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่พี่แพรรี่
อืม
ถ้าไม่ได้ก็ข้ามไปในโรงเรียนเลย
ฮะ
ถ้าไม่ได้ไปบวชที่จันทร์ได้ไหมล่ะ
บทนั่นแหละญาติพี่น้องเขาอยู่นั่น
ก็พื้นที่แถวแถวบ้านมันใหญ่ดีอ่ะ
ก็ได้ เออ3 ไร่
แต่ว่าต้นไม้
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้
ที่ลงอ่ะสวยมากเลยนะ
อะไร
ต้นไม้ที่ลงอ่ะมันดูแบบ เป็นร่มเงาให้แบบดีมาก
เออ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 
อนาคตอ่ะเอ้ย
ยังไม่ได้บอกว่าจะให้มาอยู่ด้วยหรอกนะ
เอ้าทำไมล่ะ
เออบ้านใครบ้านมัน
โอ้ย เขาอยู่ใต้ต้นไม้ก็ได้งั้นน่ะอยู่กับไอโบก็ได้
นะทุกคนยังไม่ทันบอกเลยว่าจะให้มาอยู่ ผู้ชายพูดเองเออเองค่ะ
เอา ลุ้นครับลุ้น ดีแล้วค่ะบ้านใครบ้านมันเอ้าทำไมพี่พิมพ์แบบนี้อ่ะ
<laughs> โป้ยโป้ยอยากกินกระดูกอะ เอาออกเลย เดี๋ยวปุ้ย
บ้านเขาก็บ้านเรานี่แหละครับ
อะไรนะ
บ้านเขาก็บ้านเรานี่แหละ
เออ มันเขาก็บ้านเรา
คุณแพรรี่บอกเตียง8 ฟุตเฮ้ยดีดี ดี รู้ไหมเพราะว่าอะไรที่บอกว่าดีเพราะเตียงเก่านะพอได้นอนที่นิดเดียวเอง
ที่นิดเดียว เดี๋ยวมาครั้งนี้ให้นอนกับไอ้ปุ้ยข้างนอกแล้วทุกคน
พี่แพรรี่แกชอบนอนดิ้น
มาครั้งนี้เดี๋ยวให้นางนอนข้างนอก จบ
ได้อยู่แล้ว สำหรับเธอ
อะไรนะ
ได้อยู่แล้วสำหรับเธอ มีคนว่าไม่ได้ค่ะ8มาไหมไม่ได้ไปค่ะพี่ก๊อฟฟอร์ดมีไบเนีย
พี่อะไรนะ
พี่ก๊อฟ อาชิเตะดิเอรูเบะ
บอกนางซิว่าว่างหรือเปล่า11 10เท่าไหร่นะวันที่เท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะครับ
11 12ใช่ไหมเดือนหน้าให้นางล็อกวันไว้เลยเดี๋ยวนางไปรับนางสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
พี่12ไปไหนครับ
จะไปแต่งหน้าไง
อ๋อพี่ก๊อฟเหรอ โอ้พี่ก๊อฟได้ยินหรือยัง
ว่างหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> อ้าว11 12มีงานอะไรครับ
เดือนหน้าไงงานบวชเธอไง
อ๋อ
ไม่ตื่นอีกแล้ว
เอาก็มันยังไม่ถึงเดือนนี้ไง
ไม่ตื่นอีกแล้วหลับลึก
ก็อันนี้พี่พอดีอันนี้เพิ่งวันที่4ใช่ไหมฟอคิดว่าเดือนนี้ โอ้ย
โอ้ยช่างแต่งหน้าเขางานเยอะเขาไม่ค่อยจะว่างหรอก
ช่างแต่งหน้าเขาติดแฟนเหรอเนาะ
ติดเด็กคริฟฟานี่พัทยานี่ก็ไม่ค่อยจะตื่นโดนเด็กหลอกเด็กอะไร
เอาพี่กอโดนแฉซะแล้ว คุยคนละเรื่องเดียวกัน
ไปหลงเด็ก ไปหลงเด็กคาวลูก
<laughs> ติดเซลนะติดเซลนะ
ไปหลงเด็กคาวลูกไปหลงเด็กรุ่นลูกรุ่นหลาน
ติดเซลนะเนี่ย8ไม่ไปพี่ก๊อฟบอกว่า8ไม่ไป
อ้าวแบบไม่ไปก็ ฉันก็ นะ อยากแบบอยู่ดีๆเครื่องแต่งหน้าหายไปโดยที่ไม่ได้นัดหมายอีกไหม อยู่ดีๆเครื่องแต่งหน้าหายโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะ
ไป ด่าตัวเองหมดมีคนบอกพี่ก๊อฟบอกว่าด่า
น่าเหรอ มิกขอบคุณนะคะมิกมากับแม่ไหมวันที่ 7ที่8มากับแม่หรือเปล่าคะแม่เขาจะมาขึ้นบ้านใหม่พี่นะมิกมาไหม
นี่เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนหล่อไหมพี่แพรรี่
สวัสดีค่ะ
รุ่นนี้แบบไม่ได้นะถ้าเป็นรุ่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอายุไม่ถึงครับ
เหรอ ปล่อยให้น้องเขาเติบโตเถอะ ปล่อยให้น้องเขามีอนาคตเถอะหนูไม่มีอนาคตเถอะลูก
เคยอมครับผมเคยอม
เคยอมน้องติดตามนะเคยอมไหมไหม
เคยอมเคยอมเออเคยอม
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
นี่
สอนเด็กอะไรไม่ดีเป็นอาจารย์
เดี๋ยวไปดู แล้วสดครับ
ชอบน่ารักหมายถึง
ผู้หญิงร้องไห้ทำไมอ่ะ
มี
เป็นผมมาถึงกับร้องไห้เลยเหรอ
<laughs> เสร็จแล้วเหรอสอบอะไรเสร็จแล้วเหรอ
มีอะไรเธอ
อะไรนะครับ
มีอะไร
มีอะไรนะครับ
เออว่ามีอะไร
อ๋อลืมไม่อ๋อหมายถึงว่ามีอะไรอีกไหมที่แบบติดตามเมื่อกี้เรามาพูดอ่ะ หมายถึงน้องแบบติดตามคำว่าที่พี่เพรรี่พิมพ์มาว่าเคยอมเคยอมอย่างเงี้ยแล้วมันก็จำในหัว เลยถามว่ามีอะไรอีกไหม จำได้อะไรอีกไหมอ่ะจะเซลอะไรอีกอ่ะ เฮ้ย สั่งไปซี
อยู่มออะไรเนี่ย
สั่งไปซีหรือยัง
อยู่มออะไร
อยู่มอะไร
จบแล้วครับ
จบแล้วครับม.6แล้วครับ
เหรอโอ้ว่าแล้วทำไมตัวใหญ่จัง
เป็นไร
โอ้ว่าแล้วทำไมตัวใหญ่จัง
ไม่ตัวเขาดูแบบเหมือนเด็กโตอ่ะ
น้องชอบน้องชอบ ไม่ยังดีกินไหมกินไปซีไหม แอดไปพี่
ไม่ผมอยาก มาผมรู้ว่าได้จะเห็นพูดอยู่ว่าจะเลี้ยง
@PRY999 ได้กาแฟด้วยไปสั่ง
ครูชินว่าไงนะครูชินรอนี่จะไม่รอแล้วเหรอ
แกบอกว่ารอไปซีแดดเดียวเมื่อไหร่จะได้กิน
ตอนนี้คิวแน่นมากเพราะว่า 3,000 ออเดอร์แล้ว
โอ้โห
จริง
โอ้โหสุดยอด
3,000 ออเดอร์แล้วค่ะทุกคน
3,000 ออเดอร์คูณก่อน
ไปคูณทำไมล่ะ
ได้กี่ล้านเนี่ย โอ้โห รวยอ่ะ
รวยอะไร ของ
97,000
มีต้นทุนกำไรมันไม่ได้เยอะ
โอ้โห รวยอ่ะ รวยเลย
ก็รวยไง
รวยมากเดี๋ยวฟอร์ดจะ
ใครได้เป็นแฟนก็โชคดีอ่ะ
ก็เป็นโชคดีของฟอร์ดไง
นะทุกคนนะเหมือนยิ่งมาตกถังข้าวสารอีก
<laughs>
มีทุเรียนทอด
อะไรนะ
มีทุเรียนทอด
ไม่มีแล้วต้องรอเนี่ยหน้าทุเรียนเตรียม F ไปนะ ไลฟ์พี่แพรรี่นะ เตรียม
เข้าดู
เหรอเนี่ยเดี๋ยวคุณจะเข้าไปไลฟ์กับพี่แพรรี่นี่แหละ
ไปเห็นทุเรียนถาม
เยอะ
เราครับเดียวครับ
เมานะเมากับเด็กนะ
เมา เขาบอกว่าพี่แพรรี่สวยและรวยมาก
อืม
นั่นแหละ
พูดดีครับคอมเมนต์เมื่อกี้พูดดีมากเลย
เข้ามาดูเขาจีบกันอะไรเขาจีบกันจนเป็นแฟนกันแล้วโว้ย
แล้วเธอกินข้าวแล้วเหรอเนี่ยปกรณ์
ยังครับเดี๋ยวคุณติ๊กจะพาไปกินเนี่ย
อ๋อรอคุณจิ๊บ
คุณติ๊ก น้องฟอร์ดหล่อมากค่ะแม่แพรเจอตัวจริงอยู่ห้อง VIP TT MotoGP ขอบคุณมากครับผม
คนก็ไปอวยนางหรอก ก็งั้นแหละเด็กบุรีรัมย์อ่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นฟอร์ดเดินเข้าไปเนาะคนทักทุกคนเลยไม่ให้ทักฟอร์ดเลยนะถามว่าพี่แพรรี่ไม่มาเหรอ
เออ
ไม่มีใครแบบเอ้ยฟอร์ดน่ารักจังเลยลูกกันไม่มีนะพี่แพรรี่ไม่มาเหรอนี่ประมาณ3 ล้านชีวิตอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ชอบดูรถแข่งแล้วอ่ะ
ไม่ตอนแรกฟอร์ดก็อยากดูอยู่แต่ฟอร์ดหาบัตรไม่ได้ฟอร์ดไม่รู้ว่าแบบต้องไปจัดการบัตรอะไรยังไงวันนั้นพี่ปองแกมาพอดีอ่ะเอ้ยฟอร์ดลูกพี่อยู่บุรีรัมย์เนี่ยมาดูไหมฟอร์ดก็เลยบอกโอ้ยพี่ปองครับฟอร์ดไม่มีบัตรหรอกนะครับแต่ว่าฟอร์ดพาไปกินข้าวได้อะไรอย่างนี้ถ้าพี่ปองอยากกิน เสร็จปุ๊บแกก็เลยหนุนพาไปวันเกิดพี่ส้มแล้วก็พามาคอนเสิร์ต แล้ววันต่อมาก็ มาไลฟ์สดนี่แหละครับ
มีคนบอกบล็อกตรงๆอิจฉาแพรรี่หล่อนจะมาอิจฉาฉันทำไม คุณจะมาอิจฉาฉันทำไมคะดิฉันขอถามหน่อย ของแบบนี้มันเป็นบุญวาสนา บุญพาวาสนา มันไม่เหมือนกัน
อ่า
หล่อนจะมาสู้ฉันหล่อนก็ต้องไปบวชก่อน18 ปี หล่อนก็ไปบวชชี18 ปีสะสมบุญบารมีก่อน ฮะ
มีคนบอกว่าอิจฉาฟอร์ดอิจฉาทำไมฟอร์ดอิจฉาจะอิจฉาฟอร์ดทำไมฟอร์ดทำบุญมาตั้งแต่เด็กน้อยฟอร์ดตื่นเช้าใส่บาตรแต่ก่อนใส่ทุกวันถ้าคุณอยากมีแฟนดีๆคุณหนูไปใส่บาตรตอนเช้านู่น
ฉันไป เออ
อยาก
ไปเรื่อยแล้ว
จริงฟอร์ดไปปฏิบัติธรรมมาด้วยเนี่ยมันเป็นผลบุญที่ทำให้ได้กลับมา
สาธุ
เอาจริงไหมอ่ะพี่แพรรี่พี่แพรรี่ก็รู้ว่าฟอร์ดสายมูชอบทำบุญอยู่แล้ว
ไม่รู้อะค่ะ ไม่เคยรู้ค่ะ
ขนาดไม่รู้นะฟอร์ดไปปฏิบัติธรรมที่วัดโคกละกาวันนั้นพี่แพรรี่ยังมีรูปฟอร์ดเลย ที่นั่งสมาธิอ่ะ เนี่ยพอสายบุญนะทุกคน ปฏิบัติธรรมเท่ากับได้ผัวดี
มีคนถามว่าสรุปเป็นแฟนกันแล้วเหรอคะตอบนางไปหน่อยสิ
เอา ทำไมตอบแบบนี้นะครับคุณมีโซเชียลไว้ทำอะไรไปพิมพ์หาดูเร็ว
การศึกษาก็สำคัญนะ การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ จบ
มีคนบอกว่าตอนเลิกกันไม่เห็นเป็นอย่างนี้
อะไรนะ
<laughs> ตอนเลิกกันไม่เห็นเป็นอย่างนี้
อ่ะตอนเลิกกันใครเขาจะมาพูดข้อดีกันล่ะเขาก็แฉกันสิ
โอ้ยผมไม่เคยแฉเลยนะ ไม่เคยแฉ
ก็ไม่มีอะไรให้แฉด้วยเพราะว่าเป็นคนดี
แหม <laughs> ใช่
ไม่มีอะไรให้ใครแฉค่ะเพราะว่าเป็นคนดี
พี่แพรรี่เป็นคนดีมากค่ะจริงๆน่ารัก
ไม่มีอะไรให้ใครแฉจ้ะทุกคนเพราะว่าดิฉันเป็นคนดี
เอาไปไหน โรงงานทุกอย่าง เอาดี ดีแล้วจะได้จบ
ห่วงนักเรียนนะห่วงตัวเองด้วยนะ
อะไรนะ ถ่ายเอกสารทำไมอ่ะ ไม่ได้ถ่าย กล้าขอครูไหม ทีนี้ก็รอบวชก่อนเบียดค่ะคืออะไรครับบวชก่อนเบียดคือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
บวชก่อนเบียดก็คือ เขาก็จะถือสมัยก่อนก็คือคนเราถ้าจะมีชีวิตคู่ก็ควรบวชเรียนก่อน
อืม
บวชเรียนเสร็จแล้วก็ค่อย เอากันจบ
<laughs>
เขาเลยเรียก บวชก่อนเบียด จบ พูดให้เข้าใจง่าย
แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยแสดงว่าฟอร์ดก็ต้องเป็นเบียดก่อนบวชไหม
อีฟอร์ดพูดดีๆนะฉันเสียหายนะ
<laughs> ตลกอ่ะ คุณติ๊กคุณติ๊ก โนร้อยโนร้อย เราซีบายร้อย
4 บาท4 บาท
ซีบาย
ไปกินข้าวเถอะไป
เดี๋ยวรอก่อนเขายังทำอะไรไม่เสร็จเลยเดี๋ยวรอคุณติ๊กทำอะไรให้เสร็จก่อน ฟอร์ดหน้าเหมือนพี่แพรรี่นะครับจริงเหรอ
ตรงไหนมึงดูตรงไหน
ยอมรับว่าหลงยอมรับ ว่าผมใครใคร ทุกคนสอนขวัญให้หน่อยสิครับ พูดอะไรอ่ะ <laughs> ยาวแบบนี้พูดแบบนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะไม่เอา
เออเสร็จทะลึ่งตึงตังกันนะไม่ชอบ
บอลนุสรนาสรตะเข้าจุ้ยบาทบอง ตำนานหน้าเหมือนก็มา เหมือนเหรอ
เหมือนทุกคน
<laughs> จริง เพราะฟอร์ดก็เห็นอยู่ตั้งแต่แบบ คนไหนคนไหนก็มีแต่คนบอกว่าหน้าเหมือน
แต่คนนี้หน้าเหมือนสุด
เออเออเพราะฟอร์ดก็ติดตามตลอดอ่ะเออ
คนนี้หน้าเหมือนสุด
เนาะ ใช่ไหม
ไม่มีคนเก่าไม่มีคนใหม่มีแค่คนปัจจุบันในใจคนเดียว
เออ
จบ เป็นคนความจำสั้นยิ่งกว่าปลาทองไม่จำอดีตแล้วก็ไม่สนอนาคตค่ะ
เออ
จิตจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน
แน่ นี่ แป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวให้ดูอะไรอ่ะ
เอาไปไหน โอ้ยทำคะแนนแม่หน่อย
คุณติ๊กสวัสดีครับ
มันหมุนติ้วๆเลยอ่ะ หมุนมันก็ทำไม่ได้ ยก
มันหมุนเพื่ออะไรครับ
สักปีสองสามปี
กูไม่อยากเห็นพี่แพรรี่เหรอ
มาเหรอ
นี่ไงครับฟอร์ดคุยอยู่ อ่า
สวัสดีค่ะ เออ อะไรคะทำไมครูติ๊กเขินขนาดนั้นคะ เออฉ่ำเขินฉ่ำ
เอ๊ะคุณติ๊กเมื่อแต่ก่อน
เอ๊ะ
อะไร
ยังเมาพี่แพรรี่อยู่
เห
เอาหน้า
เลย
รอ
เห็นไหมเขามีความรัก
ครูติ๊กเมาหนูเหรอ
คุณติ๊กเล่าตอนฟอร์ดอกหักให้ฟังหน่อยอ่ะตอนนั้นอ่ะ
นี่อันนี้คือหน้าขาวอะค่ะอันนั้นหน้าดำมากค่ะ
ตอนนั้นฟอร์ดเป็นยังไงนะฟอร์ด
ตอนนี้หล่อหรือยังคะตอนนี้หล่อหรือยัง
พอแล้วค่ะแล้วอารมณ์ด
ตอนนั้นฟอร์ดเป็นยังไงคีรูตอนนั้นฟอร์ดเป็นยังไง
วันอกหักวันนั้นที่ไปแข่งวอลเลย์เนาะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วทีนี้ กลับมาเจอหน้าแบบหน้าดำมากเลยแบบอกหักอะค่ะอกหักคนโดนทิ้งอะค่ะ
ปลาอินทรีครับปลา
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับปลาอินทรีไหนครับผม
ครูชินได้กินปลาหรือยังคะครูชินได้กินปลาหรือยัง
ยังเลยครับผม
เออ
ไปโลตัสก็มีแต่ปลาอินทรีเค็มไม่กล้าซื้อมากินครับ
โอเคจบ
แล้วทีนี้นะคะก็เลย บอกว่าให้เขากลับไปใช่ไหม แล้วเขาก็
อืม
ไม่รู้เขาแอบไปคุยกันมั้ง
หายไปแอบไปคุยกันกับใคร
บอกสารภาพ แอบไปคุยกับคุณแพรรี่ใช่ไหม
ยังไม่ได้คุยเลยตอนนั้น
ฉันไม่คุยเหรอ คุณสาวอะ
ก็เขามีแฟนใหม่
เออเออเออ
ตอนนั้นเขามีแฟนใหม่แล้วคุณติ๊กบอกเขาว่าอะไรเนี่ยฉันอะบล็อกแล้ว
ไม่ใช่
ฟอร์ดดิอย่าไปคบกับไอ้ฟอร์ดนะมันจะชอบขายคนอื่นนะคะครูติ๊กหาคนคบหน่อยเถอะ
แล้วคุณแพรรี่จะมาไหมคะ
อะไรนะคะ
วันที่10แต่เราจะไป10 11 12 13 13
เดี๋ยว เจอกันวันงานบวชค่ะ
เจอกันมา
เดี๋ยวแต่งตัวสวยๆไป
แต่สายเขมรเขาไม่ให้แฟนถือหมอนนะเดี๋ยวไม่ได้กัน
พี่แพรรี่เขาไม่ถือ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้กันก่อนแล้ว
ทำไมน่ารักจัง
สวัสดีเดี๋ยวเจอกันวันที่อะไรนะ12จบ
คุณติ๊กช็อกเลย
อ่ะ ไม่จะมาสายขโมยเขมรอะไร ไม่ค่ะเออถือหมอนคุณติ๊กหมดถือหมอนเดี๋ยวไม่ได้กันเอาไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าได้กันไปแล้ว
หลุดไปเลย หลุดไปแล้ว
จบ
อี
ไปถามครูติ๊กซิว่าปลดบล็อกหรือยัง
คุณติ๊กปลดบล็อกหรือยัง
เลิกแล้วค่ะกดปลด ล็อกแล้ว
แล้ววันนั้นนะเขาบอกว่าไหนขอไลน์ขอแอปเขียวคุณแพรรี่หน่อยจะทักไปซื้อปลาเขาจะหายงอนหรือยังอะไรอย่างงี้แกก็แบบ ที่แบบยังไม่ได้คุยกับพี่แพรรี่เลยนะแต่กลัวพี่แพรรี่รู้ว่าบล็อกอะไรอย่างเงี้ย เขาอ่ะเคยบอกอยู่ว่าฟอร์ดเธอดีที่สุดแล้วเขาบอกอย่างนี้แหละ
เออบาดจะดี อวยกันฉับอ่ะเขาอยู่เขาอวยด้วยกันเขาก็ต้องอวยเลย อยู่โรงเรียนเดียวกันเขาก็ต้องอวยกันสิ
ไม่รู้ว่าฟอร์ดออกมาอาจจะแบบเอ้ยฟอร์ดไม่ดีหรือเปล่าอย่างนี้จะมีไหมเนี่ยคุณติ๊ก ฮะ
แล้วเอาตรงนี้แหละ
เอาคนนี้แหละเห็นไหมพี่แพรรี่เขาบอกว่าให้ฟอร์ดให้พี่แพรรี่เอาคนนี้แหละ อืม
เหรอไม่คิดว่าฉันอาจจะเจอดีกว่านี้เหรอ
เออเห็นไหมล่ะ
แล้ว เขาก็เข้าใจเนาะอารมณ์ผู้หญิงเขาก็อยากให้แฟนเอาใจตัวเองนั้นซ้อมแต่ฟุตบอลเล่ฟุตบอลเนาะ มีเวลาคุณเขา
น้องฟอร์ดน่ารัก วันนี้คุณติ๊กจะเลี้ยงข้าวเหรอครับ เออโอเคป่ะไปกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวฟอร์ดไปกินข้าวก่อนนะ
โอเคแค่นี้แหละเอาเถอะ บ๊ายบาย